สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะรีวิวไฟฉายคาดหัวนะฮะ T120 นะฮะตัวนี้ LED เขาสว่างสูงนะฮะ แต่ข้างหน้าจะเป็นเรานะฮะเป็น taper นะฮะ เป็นไฟฉายแรงสูงนะฮะปรับได้2ระดับแล้วก็มีโหมดเซ็นเซอร์นะฮะปิดเปิดด้วยมือนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็วันนี้นะฮะ รีวิวไฟฉายคาดหัวนะฮะแบบนี้ อันนี้ก็อยู่ราวๆ 200-300 นะฮะ ก็ประมาณ300พร้อมค่าจัดส่งนะฮะ300กว่าบาท แถวๆนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็ คนซื้อ 5,200 นะฮะ ประมาณนี้ให้ดูนานไม่ได้คะแนน 4.8 นะฮะเต็ม 5นะฮะยอดขายอะไรไม่เกี่ยวนะฮะให้ดูประมาณนี้ คือเวลาเลือกไฟฉายเนี่ยอย่างแรกเรากลัวที่สุดคือ แบตบวมแบตร้อนแบตระเบิดแล้วก็หลอดขาด คือถ้าในเนี้ยผู้ขายคนเนี้ยนะฮะ เขาแบตร้อน แบตระเบิดแบตบวมแบตขาดภายในปี2ปีเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าต่อว่า นะฮะ แต่ตรงเนี้ย 4.8 เนี่ย นะฮะถือว่าแต้มเยอะ ก็คงจะมีความเป็นมาตรฐานพอระดับหนึ่งนะฮะพอสมควร แต่ก็เป็นไฟฉายจีนแดงเหมือนกันนะ T120 <laughs> ไม่ใช่ คือไฟฉายมันก็เป็นไฟฉายจีนแดงนั่นแหละแต่ว่ามันประสิทธิภาพอะไรต่างๆก็ ทัดเทียมเสี่ยวหมีนะ ฮะบริษัทก็อาจจะ ไม่ใช่กระจอก นะฮะบริษัทก็อาจจะ ใหญ่พอสมควรในระดับหนึ่งไม่ใช่ขายไม้ตียุง <laughs> 3 วันพังอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ นี่ไฟฉายคาดหัว ปั๊บเป็นไงโอ้โห เปิดกล่องสุ่ม <laughs> แพรรี่ลืมพาย ทำไมลืมพายซะล่ะ โอ้โห Saving Energy โอ้โห ดูนะฮะ ไปเที่ยวหิมะนะฮะตั้งเต็นท์ปั่นจักรยานกลางคืนนะฮะ ไตกีฬาไตกีฬานะฮะ สุดๆกันไปเลย โอ้โหเป็นไงเล่าโอ้โหเปิดกล่องสุ่ม อันนี้ขอบยางยืดนะฮะไม่ใช่ <laughs> อันนี้ที่คาดหัวนะฮะ นี่ร้อยแบบนี้นะฮะ นี่เป็นไงเล่าโอ้โห T120 โอ้โห เป็นลำนะฮะ เปิดทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิเป็นลำ นี่โอ้โหแสบตาไหมล่ะท่านผู้ชมโอ้โห เป็นลำนี่ระดับ2นะฮะ ปิด ก็คือที่เล่นตัวนี้เพราะว่า คนใช้เยอะ คนให้คะแนนเยอะราคาก็ไม่พุ่งพรวดถ้า500นี่ก็คิดแล้วคิดอีก ตัวเรือนอาจจะเป็นพลาสติกนะแต่ตอขอบตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอย ก็มีอีกรุ่นหนึ่งราคาสูสีกันแต่ตัวเรือนเป็นอลูมิเนียม แต่ก็ เรตติ้งผู้ซื้อน้อยกว่าอยู่ที่ 5,000 เจ้านี้อยู่ที่เจ้านั้นอยู่ประมาณ 3,000 เจ้านี้อยู่ 5,200 เรตติ้งผู้ใช้งานนะผู้ซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วเกิดความประทับใจเกิดคอมเมนต์เกิดการให้ดาว มันสูงสุด5ดาว อันนี้ให้ 4.8 นะฮะอาจจะเป็นบวกลบ นะฮะอาจจะมีส่งล่าช้าหรือว่าอะไรต่างๆแต่ตัวสำคัญก็คือ หลอดขาด กับแบตระเบิดแบตร้อนเนี่ยอันตรายนะฮะ คือของจีนแดงอ่ะนะฮะง่ายๆก็คือ เราก็กลัวนะ ในระดับหนึ่งอ่ะนะเห็นไหม แค่ไอ้ตัวปิด USB มันก็ยังลงไม่เต็มที่เลย นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ระดับ อันนี้ 100% อันนี้ 75ก็คือเราก็กลัวระเบิดนะฮะ แล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้ได้2ระดับ ปรับ ความเข้มความสว่างอะไรไม่ได้หมายถึงว่า จุดโฟกัสอะไรต่างๆเนี่ยของตัวนี้จะปรับไม่ได้นะ จะเป็นแบบ อยู่ระดับเดียวนะฮะ แต่มีอีกรุ่นหนึ่งที่มันปรับได้นะฮะตรงนั้นก็ เรตติ้งผู้ซื้อหรือว่า หลอดมันจะร้อนหรือเปล่าเราต้องเปรียบเทียบนะฮะคู่แข่งนะฮะว่าเขาใช้กันเพื่ออะไรตรงนี้ใช้เพื่อรดน้ำต้นไม้กลางคืนนะฮะ แล้วก็ส่องอะไรต่างๆนะฮะไฟฟ้าดับก็ใช้ได้นะฮะ คือต้องเฉลี่ยใจก่อนนะว่า ซื้อของจีนแดงเนี่ยอย่างแรกคือ มีคนซื้อเยอะไหมอย่างที่สองคือมีปัญหาไหม มีปัญหาต่อพฤติกรรมมนุษย์ไหมร่างกายมนุษย์ไหม ช็อตมนุษย์ ระเบิดหัวโนบวม นะฮะ มันก็เป็นไปได้นะฮะเราก็ต้องดู จากคอมเมนต์ของท่านผู้อื่นจากคำด่า คำคอมเมนต์ ที่เขา ให้แต้มให้ดาวน้อยๆเนี่ยเขาด่าว่าอะไรบ้าง มีปัญหาอะไรบ้างนะฮะอย่างผมใช้งานเนี่ย ท่านอธิบายใช้ไปแล้ว เกิดปัญหาแบตร้อนแบตหมดเร็วอะไรเงี้ยเราก็ไปอ่านคอมเมนต์เขาแล้วก่อนที่เราจะซื้อนะฮะประมาณนี้ ตัวเราเนี่ยยาวนะ เนี่ยตัวเนี้ยยาว แต่ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือแบตดีไหมแบตร้อนไหมหลอดขาดไหม นะฮะตัวเราเนี่ยยาวนะฮะไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราสั้นเราเล็ก แล้ว หลอดขาดผมก็เสียเงิน300 บาทฟรี หลอดขาดใครจะไปซ่อมได้นะ เอาเดี๋ยวเข้าโหมดต่อไปก็คือโหมด เซนเซอร์นะฮะเซนกันจนเซอร์นะฮะอันนี้ติดนะ เนี่ยเซนเซอร์อันนี้เซนเซอร์ นี่ปิด เอามือผ่านเปิด มือผ่านปิด มือผ่านเปิด แหม แน่นอนจริงๆมือผ่านปิด มือผ่านเปิด แมลงวันบินผ่าน ปิด เดินผ่านต้นไม้ เปิดปิดเปิดเดี๋ยวห่างได้แค่ไหน ของเขาไม่ได้ของเขาดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี คือถ้าห่างมากๆเนี่ยอย่างพวกกิ่งไม้ห่างๆเนี่ย เราเดินผ่านกิ่งไม้อะแล้วเราปิดอยู่อ่ะมันไม่เปิดนะมันต้องเข้าไปใกล้ๆ ปิด นี่มือระยะนี้นะ เห็นไหมไม่เปิด เปิดนะเห็นไหม แหมของเขาไม่ใช่เทคโนโลยีด้อยๆนะเทคโนโลยีขั้นเทพเหมือนกัน แหมไปว่าของเขาจีนแดง เขาก็ก๊อป USA นั่นแหละ <laughs> เขาก็เอาเทคโนโลยี ของ USA นั่นแหละมาใช้ นะฮะ เขาก็รับจ้างผลิต OEM จาก USA แหละ ไม่งั้นเขาจะไม่เซียนได้ยังไง นะฮะ คือปัญหาแบตเนี่ยน่ากลัวที่สุด <laughs> หลายคนบอกว่ามันอยู่กับหัวคน นะฮะ คือถ้าเรตติ้งไม่สูงเรตติ้งผู้ใช้ไม่สูงผมก็ไม่กล้านะ ถ้าเป็นไฟฉายถือเนี่ย ไฟฉายถือเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บนึง เนี่ยถ้าเป็นไฟฉายถือเนี่ยผมก็ เนี่ยตัวเนี้ย2 ปีแล้วนะ จีนแดงเหมือนกัน เนี่ย นะฮะ หลอดขาดไปหลอดชาร์จขาดไป จมน้ำไปครั้งหนึ่งไปจับปลาตอนกลางคืน ระบบตรงนี้รวน แต่อย่างอื่นดีนะ แบต ไม่ระเบิด แบตไม่บวม แล้วมันไม่เป็นอันตราย มันอยู่กับมือเราก็ปล่อยทิ้งได้ นะแต่ตรงนี้อยู่กับหน้าผากคนเลยแหละ นะฮะ <laughs> อยู่แบบเนี้ย แล้วก็ตุ้ม ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ฮะก็ต้องดูดีๆยี่ห้อที่คนมี คอมเมนต์เยอะๆกดไลค์เยอะๆนะฮะ เพราะว่าผู้ใช้งานคือผู้ตัดสิน ชะตากรรมของสินค้านะฮะ ผู้ใช้งานคือผู้ตัดสินของชะตากรรมสินค้านะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นๆกันไปเลยวันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> เมฟจริงๆ